โอ้ยโคตรเหม็นเลย
อ้าวก็ยาสีฟันมันหมดน่ะ
แล้วทำไมไม่บอก ไป
ไปไหน
ไปด้วยกันนี่แหละเฮ้ย
เฮ้ยเธอ ต้องซื้อตุนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็ตอนนี้เขามีมหกรรมแถ่มแถ้มหนึ่งแถมหนึ่งของโลตัสอยู่
ก็นี่ไงโลตัสเขาขนมาทั้งของกินของใช้ แถมคุ้มกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายการ แต่ละสัปดาห์ก็จะวนไปไม่ซ้ำกัน และเนี่ยของที่เรามาขนวันนี้ก็เป็นไอเทมลับที่ไม่เคยหนึ่งแถมหนึ่งมาก่อนเลยนะป้า
พอหรือยัง
ยังไปซื้อวุ้นเส้นต่อ
โอ้โห นี่สัปดาห์หน้ากะจะไม่ออกมาซื้อของเลยหรือไง
โอ้ไม่ สัปดาห์หน้ามาใหม่ ก็แต่ละสัปดาห์มีสินค้ามาหนึ่งแถมหนึ่งไม่เหมือนกัน อย่างของที่แม่ซื้อวันนี้ คอเกตออปติกไว้หลอดนี้ขนาด แปดสิบ กรัม ได้ สอง หลอดไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โลตัสถุงขยะหูหิ้ว ห้าสิบสี่ บาท พริงเกิลมันฝรั่ง sour cream หัวหอม กระป๋องละ หกสิบสอง มองเฟอร์น้ำแร่แพ็คละ เก้าสิบห้า เอานี่ด้วยพอกคาชาอูโลงขวดใหญ่ไปเลย และก็ไม่ลืมหยิบดอกไฟวุ้นเส้นให้ลูกสาวด้วยค่ะ โปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ และโปรหนึ่งแถมหนึ่งมีถึงแค่ ยี่สิบห้า มิถุนาหกแปด
โห เดือนนี้เกือบทั้งเดือน คุ้ม
รีบพุ่งไปโลตัสเลยจ้า